สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ รสนาไล่บี้อธิบดีกรมศุลกากรต้องริบของหรือไม่ ปมเรียกเก็บภาษีนำเข้านาฬิกาหรู จี้ดำเนินคดีบิ๊กป้อม รสนาทำหนังสือถามอธิบดีกรมศุลกากร ปมเรียกเก็บภาษีนำเข้านาฬิกาหรูกว่า 20 ล้าน จากทายาทเพื่อนสนิทบิ๊กป้อม ยกกฎหมายศุลกากร มาตรา 242 ไล่บี้ต้องริบของหรือไม่ จี้ดำเนินคดีอาญาพลเอกประวิตรด้วย เหตุคำวินิจฉัยปปช.ไม่ได้ผูกพันทุกองค์กร จากกรณีสำนักข่าวอิสรารายงานว่ากรมศุลกากรดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เรียกเก็บภาษีการนำเข้านาฬิกาหรู 22 เรือนกว่า 20 ล้านบาทจากทายาทของนายปัฐวาท สุขศรีวงศ์ซึ่งเสียชีวิตแล้วเพื่อนสนิทพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีภายหลังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติ 5-3 ตีตกข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้น นางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสวโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยอ้างอิงรายงานข่าวจากสำนักข่าวอิสรา กรณีดังกล่าวระบุว่า กรมศุลกากรต้องริบนาฬิกายืมเพื่อนให้ตกเป็นของแผ่นดิน วันนี้ 15 มีนาคม 2564 ดิฉันได้ส่งหนังสือลงทะเบียนตอบรับถาม 4 คำถามถึงอธิบดีกรมศุลกากรความว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2564 จากสำนักข่าวอิสรา รายงานว่าได้รับการยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงในกรมศุลกากรเกี่ยวกับกรณีนาฬิกายืมเพื่อนว่า ภายหลังคณะกรรมการปปช.ทำหนังสือมายังกรมศุลกากรหลังจากนั้นกรมศุลกากรดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่และได้เรียกเก็บภาษีนำเข้านาฬิกาหรูดังกล่าวแล้ว โดยเมื่อเดือนตุลาคม 2563 ที่ผ่านมามีบุคคลเข้ามายื่นเสียภาษีนำเข้านาฬิกาหรูดังกล่าวทั้งหมดส่วนผู้ที่เข้ามายื่นเป็นใครและเสียภาษีเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ไม่ทราบรายละเอียดอย่างไรก็ดีรายงานข่าวจากสำนักงานปปช.แจ้งสำนักข่าวอิสราว่าบุคคลที่เข้ามาจ่ายภาษีนำเข้านาฬิกาหรูดังกล่าวคือทายาทของนายปัฐวาท สุขศรีวงศ์ซึ่งเสียชีวิตแล้วนักธุรกิจที่เป็นเพื่อนสนิทของพลเอกประวิตรโดยชำระภาษีนำเข้าเป็นเงินกว่า 20 ล้านบาทโดยที่ดิฉันได้เคยส่งหนังสือร้องเรียนเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ถึงอธิบดีกรมศุลกากรให้ริบนาฬิกาของนายปัฐวาท สุขศรีวงศ์ให้ตกเป็นของแผ่นดินเนื่องจากเป็นนาฬิกาที่นำเข้ามาในประเทศโดยมิได้เสียภาษีให้ถูกต้องและดิฉันได้ส่งหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตามสายงานของอธิบดีกรมศุลกากรให้กำกับให้อธิบดีกรมศุลกากรดำเนินการริบนาฬิกาทั้ง 21 เรือนที่ลักลอบนำเข้ามาโดยมิได้เสียภาษีให้ตกเป็นของแผ่นดินต่อไปนั้นเมื่อปรากฏเป็นข่าวว่าทายาทของนายปัฐวาท สุขศรีวงศ์นำเงินมาชำระภาษีเป็นจำนวนเงิน 20 ล้านบาทนั้นซึ่งยังเป็นเพียงข่าวที่ไม่อาจยืนยันข้อเท็จจริงได้โดยที่นาฬิกาทั้ง 21 เรือนไม่มีหลักฐานการเสียภาษีนำเข้าที่ถูกต้องย่อมแสดงว่าเป็นการลักลอบนำเข้านาฬิกาดังกล่าวและเป็นความผิดที่สำเร็จแล้วอธิบดีกรมศุลกากรมีหน้าที่ต้องดำเนินคดีตามพรบศุลกากรพุทธศักราช 2560 มาตรา 242 ที่บัญญัติไว้ดังนี้ มาตรา 242 ผู้ใดนำเข้ามาในหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักรซึ่งของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรหรือเคลื่อนย้ายออกไปจากยานพาหนะคลังสินค้าทัณฑ์บนโรงพักสินค้าที่มั่นคงท่าเรือรับอนุญาตหรือเขตปลอดอากรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานศุลกากรต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับเป็นเงิน4เท่าของราคาของซึ่งได้รวมค่าอากรเข้าด้วยแล้วหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ริบของนั้นไม่ว่าจะมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่การนำของเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้เสียภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนมีความผิดทั้งทางปกครองและความผิดทางอาญาความผิดทางปกครองคือกรมศุลกากรมีอำนาจหน้าที่ประเมินเรียกเก็บภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนพร้อมเงินเพิ่มและเบี้ยปรับตามมาตรา 13 และมาตรา 19 ถึง 22 แห่งพรบศุลกากรพุทธศักราช 2560 ความผิดทางปกครองนี้ไม่ระงับแม้ผู้นำเข้าตายส่วนความผิดทางอาญาตามมาตรา 242 แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช 2560 นั้นระงับหากผู้นำเข้าตายแต่ก็ระงับเฉพาะโทษจำคุกและการปรับเท่านั้นส่วนการริบของที่นำเข้านั้นกรมศุลกากรมีหน้าที่ต้องริบเพราะมาตรา 242 บัญญัติไว้โดยชัดแจ้งให้ริบไม่ว่าจะมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ ฉะนั้นจึงขอสอบถามอธิบดีกรมศุลกากรดังนี้ 1. มีการเสียภาษีตามที่เป็นข่าวหรือไม่ 2. ถ้ามีการเสียภาษีจริง จำนวนภาษีที่เสียนั้นถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร และได้เสียเงินเพิ่ม และเบี้ยปรับถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ขอให้ชี้แจงรายละเอียดด้วย 3. มีการริบนาฬิกาทั้งหมดตามมาตรา 242 แห่งพระราชศุลกากร พุทธศักราช 2560 หรือไม่ 4. อนึ่ง แม้คณะกรรมการปปช.จะวินิจฉัยว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณยืมนาฬิกานายปัฐวาท สุขศรีวงศ์ก็ไม่มีผลผูกพันกรมศุลกากรให้ต้องถือตามคำวินิจฉัยนั้น เพราะคำวินิจฉัยของคณะกรรมการปปช.มิใช่คำพิพากษาของศาล เนื่องจากคณะกรรมการปปช.มิใช่ศาล และพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช 2560 ก็มิได้บัญญัติให้กรมศุลกากรต้องผูกพันถือตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการปปช.ดังนั้นกรมศุลกากรจึงมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนว่าพลเอกประวิตรเป็นผู้นำนาฬิกาทั้งหมดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยมิได้เสียภาษีถูกต้องครบถ้วนอันเป็นความผิดตามมาตรา 242 หรือไม่ ซึ่งการดำเนินคดีอาญากับพลเอกประวิตรไม่ระงับเนื่องจากพลเอกประวิตรยังมีชีวิตอยู่จึงใคร่ขอให้อธิบดีกรมศุลกากรได้ออกมาชี้แจงต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ รสนาโตสิตระกูล 15 มีนาคม 2564 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ